สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรามาอยู่ดงป่าอ้อยครับผม อ้อยไฟไหม้เนาะ นี่ก็ ครับ นี่ครับ อันนี้ก็รถคีบครับผม รถคีบเล็กกำลังจะทำการแสดงคีบอ้อย คีบอ้อยครับผม คีบอ้อยไปสู่โรงงานเนาะ สู่ขั้นตอนผลิต ขั้นตอนปลูก ขั้นตอนผลิต แล้วก็จะเป็นขั้นตอนจัดจำหน่ายน้ำตาล <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็คีบ 2 คันครับผม รถหนึ่งพ่วง คีบ 2 คัน คูโบต้าเล็ก L50 ครับพี่น้อง และก็ฟอร์ดใหญ่หนึ่งคันนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับ อ้อยก็อ้อยยอดครับผม แปลงนี้อ้อยยอดนะครับ คูโบต้าใหญ่ พี่ใหญ่เรา อ้อยหนักครับผม หนักมากตัวนี้ อ้อยยอดด้วยครับ ก็ขึ้นเช้าครับผม บ่ายๆ ก็จะได้ออกเดินทางไปสู่โรงงานน้ำตาลเนาะ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะประมาณนี้เลยวันนี้ งานวันนี้นะครับ ฟอร์ดใหญ่ครับผม ฟอร์ดใหญ่กำลังขึ้นครับ วันนี้ก็จะจัดหนักจัดเต็มครับผม จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับผม กับเจ้าคุณปู่เฉินหลงครับ เฉินหลง เฉินหลง 215 ครับผม 195 แรงม้า จะไหวไหม ต้องติดตามครับผม อันนี้ก็เจ้าคูโบต้าน้อยครับผม คูโบต้าน้อย เจ้าคูโบต้าน้อย คีบอ้อยครับผม อันนี้เราก็มาทำการแสดงที่ใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้ๆ บ้านนี่ครับ จะประมาณนี้เลยครับผม อ้อยสวยครับ แปลงนี้อ้อยสวยมาก อ้อยตอ อ้อยเอย อ้อยยอด อ้อยยอดครับ อ้อยยอดสวยมากแปลงนี้ สวยแจ่มเลยแหละ ไม่น่าหมดนะพี่น้อง ไม่น่าหมดคันนี้ ไม่น่าหมด นู่นยันต้นไม้ใหญ่ๆ นู่นแหละนะครับ น่าจะอีกพวงหนึ่งน่าจะมาเก็บหน่อยนะครับ อีกพวงหนึ่งก็น่าจะมาเก็บหน่อยนะครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวไปดูเขาใส่ก่อน โอเคครับ